Go Jeff! Go Jeff!
จริงๆแล้ววันนี้ต้องเป็นเกม God of War นะ แต่พอดีว่าเกมมันมีปัญหา วันนี้เราเลยมาอยู่กับเสื้อแม่ Edition
เสื้อแม่ Edition
วันนี้เรามานั่งดู Perfect Cut Scream กันนะครับ ซึ่งมาจากช่องช่องนี้นะครับ ไอ้สปอนบ็อกหน้าโง่เนี่ย ขอโทษทีนะ ไม่ได้หน้าโง่หรอก ช่องเขาดีจะตาย ผมดูเขาตลอดเลย ผมมั่นใจว่าคลิปนี้จะตลกนะ โอ้ยเหี้ยหูก็จะแตกเดี๋ยวใจเย็น รู้ว่าออกกำลังกายมันยาก มึงอย่าเพิ่งตัวระเบิดตอนนี้ กูเกรงใจคนข้างๆมึงเลยเนี่ยโถไอ้เหี้ยไอ้นั่นมันขำทะลุมิติไปแล้วท่านผู้ชม โอ้โหกู โอ้เจไดเฮ้ย ถ้าเป็นใน Star Wars เนี่ยผมว่าขาขาดไปแล้วนะไอ้ตะเกียเนี่ย
มึงไม่น่าใช้พลังฟอร์สได้วะ
In the middle, fastest middle of anyone. Verstappen's first sector not good.
The Cut
There's a yellow.
คืออะไรวะ ไอ้เหี้ยผมไม่นะ รู้เลยจะเกิดอะไรขึ้น ไม่เฮ้ยรู้จะกรีดดังกว่านี้ ไอ้แมวเว้ย
Yavaş yavaş lan yavaş.
อย่านะ
Lan yavaş lan.
โดนมันแพงอะเพื่อน มึง <laughs> มึงจะเอาไปใส่ในเตาเผาไม่ได้ด้วย กูรู้ว่ามันตังมันหายาก แต่มึงจะแดกโดนของมึงไม่ได้นะเพื่อน หรือมันบินไม่ขึ้นวะ
Io? Tu? Oh!
ไอ้เหี้ย
Io? Tu? Oh!
คนมันทำอะไรนิ้วอ่อนได้ขนาดวะ คือผมก็นิ้วอ่อนนะ แต่ผมไม่ได้แบบเนี่ย ผมก็นิ้วอ่อนมากๆทุกคน แต่ผมไม่ได้แบบขนาดเหมือนในคลิปนะ โหแม่งบ้าเกินไอ้เหี้ย นิ้วมึงมีข้อต่อไหมเนี่ย <laughs> ทำไมอันนี้เหมือนเคยดูแล้วเลย เฮ้ย ศพ Stormtrooper เนี่ย
Shit. We have to find Joffrey.
ชอบอะไรเงี้ยมึงเป็นอะไรที่สะใจ มาก
Good day.
มึงกลัวแค่นี้เนี่ยนะ มึงกลัวได้ไงเนี่ย โอ้จำลองการ
Your lucky day, so let's hear it.
เป็น เอ็น พีซี ในเกมนะ
You have the hands of a healer.
ไอ้เหี้ยนี่กูโคตรชอบเลยเมื่อกี้โคตรชอบเลยเมื่อกี้แม่งเยี่ยมเลย <laughs> อยากชอบมากเลยกูชอบมากเลย
Really relate to these signs sometimes.
ไม่ปล่อยว่าหลัง เขาพยายามจะสื่ออะไรทุกคน
These signs sometime.
ป้ายมันจะสื่ออะไรวะอ้าวเนี่ย
For the brightest colors always. What the? Uh-oh.
What the มันโฆษณาอะไรวะเนี่ยแกเจ๋งว่ะ
Are you stupid?
มึงโง่ปะเนี่ย
Teaching mom.
ผมได้ยินคนในคลิปพูดเลยนะ เดี๋ยวฟังนะ
Are you stupid?
มึง มึงโง่เลยไงวะเพื่อน มึงคือกูจะขอแต่งงานดีๆ เปิดแหวนสวยๆ ไอ้เหี้ยมึงโยนลงน้ำ นั่นแหละครับ ปลาในน้ำก็แต่งงานนะ ได้แหวนไปฟรีๆเลยมึง
Only you. Teaching mom how to riz, okay? She's cute. Yeah.
What the fuck คืออะไรวะ Teach your mom how to list คือ leech leech แนวคิดใหม่ที่ย่อมาจากคำว่า ชื่อไม่ได้อะไรที่อะไรเนี่ยที่แปลว่าเสน่ห์โอ้ damn เข้าใจมุกแล้ว
Hello.
What ก็ผมชอบอันนี้ แต่มันไม่ได้ดังขนาดนั้นนี่หว่า
Are you ready?
Yep, ready.
Go.
Go.
Okay.
Go Jeb! Go Jeb!
ก็อดซิลล่าลงมาแดกผัวมึงแล้วไอ้เหี้ยผัวมึงอยู่ในท้องก็อดซิลล่าแล้วเพื่อน
A ball steak.
I don't know, tell me.
Say, Daddy, look at the bug.
What the fuck?
Oh, it's gonna go up your nose.
Hoping for Brigitte skin.
Oh, oh, one
Please, just a Brigitte skin, not a duplicate.
Oh, loot box keep in mind.
Here we go, boys. Here we go. I've been waiting for so long for this video. Come on. Yeah.
คือมันอยากได้ไอ้ skin ตัวบิ๊ก
I've been
นะครับท่านผู้ชม
so long for this video. Come on.
แล้วมันก็ได้นะ นั่นแหละครับเสียงของความดีใจ
Did I get it? Let me see.
อ๋อ ฟันเคยดูแล้วคลิปนี้
Let me see. Dang it.
อ๋อเหี้ยขนาดกูดูแล้วกูยังเสียวเลยทุกคนหืมฟันคุดที่ผ่ามากูยังไม่หายเลย โอ้เจตสกีนี่มัน Die Inside ด้วยว่ะทุกคนเหี้ยนี่ไม่ใช่ Perfect Cut Scream แล้ว ทุกคนเขาคาดหวังกับตัวมึงอะโอ้โห ดูคนบนภูเขาหิมะนี่เขาก็รอมึงนะมึงจมอย่างนี้ไอ้เหี้ยเฮ้ยผมไม่อยากเป็นเขาเลยท่านผู้ชม มันน่าจะน่าอายน่าดู
Şirinevler, Yüzyıl, Otocenter, Çavuşpaşa, Ormantepe, Dereyolu, Çiftlik.
เอ๊ะ นั่นแหละครับ ยาวยื่นหัวออกมานอกรถเมล์นะ มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ อีน่ากลัวไอ้เหี้ยตะเกียเนี่ย กูยังไม่เคยเห็นแมงสาบบินเลยทั้งชีวิตนี้เนี่ยเฮ้ยสวยชิบเป่งเลยว่ะ
Scary fact number sixty-seven. There is a France.
Oh look, you missed some diamonds.
น่าจะตกใจน่าดู
I'm gonna be.
โอ้คนมันจะไอ้นี่เลยเหรอทุกคน
Oh look, you missed some diamonds.
มันโดนไอ้นั่นไหนหินงอกหินย้อยทับเลยในเกมไหมครับแบบ หรือมันไม่เกี่ยวกับการใส่ชุดเกราะเพชรวะมันตายเลยเหรอ ใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะเพราะผมก็ไม่ได้เล่น Minecraft นานแล้ว อยากให้เล่นก็คอมเมนต์เลยนะ จะได้ชวนเพื่อนๆมา เอ้ย
Case, you kind of look like Hanako Otani.
<laughs>
Case, you kind of look like Hanako Otani.
แด่บอย เหมือนซะยิ่งกว่าเหมือนอีก โอ้ยกูเข้าใจความรู้สึกข้างในเลยวะไอ้เหี้ย
I'm going to try this fish game.
โอ้
I, I just, I know that
ไอ้เกมตะเกียมันต้องแหกปากวะทุกคนผมไม่แน่ใจไว้ แต่ยายนั่นน่ะน่าจะแบบจริงจังกับเกมนี่มากนะน่าจะเป็นเสียงร้องครั้งสุดท้ายของชีวิตเขาแล้วนะ
use that intro, and I don't feel like posting Fall Guys again right now.
โอ้ Team Fortress โอ้โหมด เอ็ม วี เอ็ม นี่
Oh no.
โอ้ spy มันเยอะอะไรขนาดนั้นวะ เหี้ยอะไรวะน่ะ
Oh no.
<laughs> ทำไมมันมีวาริโอจากมาริโอมาได้ไงวะเนี่ยว่าใครอยากให้ผมเล่น Team Fortress วันคอมเมนต์หน่อยนะครับเพราะว่ามันมีอัปเดตมานะน่าสนใจมากเลย <laughs> กวนตีนนี่อ่ะเมื่อกี้ กวนตีน <laughs> นี่มัน jump scare แบบไหนกันเนี่ย jump scare อะไรของมึงเนี่ยเหี้ย
Ih, rapaz, olha a lagartixa caminhando aqui na praia, que é lagartixa, olha, olha a lagartixa.
โอ้ ตัว มันกิ้งก่าหรืออีกัวน่าวะ เฮ้ย มันเป็นอะไรที่ตัดความหวังในชีวิตมากเลยนะคืออะไรวะ โอ้มันต้องมีของอะไรข้างในดีแน่เลย คืออะไรวะ
Yeah. Yeah.
ไอ้เหี้ยครูแม่งโคตรจังไรเลยวู้ สัตว์เอ้ยแม่ง
Get that
เป็นเสียงกรีดร้องที่สุดยอดจริงๆเข้าใจความรู้สึกเลย
Ah.
เลดาวอยู่ไลฟ์ฮะ
Finish this devil bitch! Yes! Rumbling! Rumbling!
Goodbye, Satan!
Let's fucking go! And we were under level.
ไอ้นี่นี่หว่า
Oh my god.
ไม่ใช่ได้ไหมท่าน
It's not over! Oh my god, he's changing form! He's changing form!
No, stop.
He's becoming Snake Boy!
โอ้อ๋อ มันคือไอ้นี่นะ โปเกมอนในตำนานนะ กิราติน่า เออ ตอนนั้นผมติดโปเกมอนอยู่มาก อยู่พักใหญ่เลยแหละ ไหนสงสัยมันไม่เข้าเฟสสองไง มันมีสองร่างไง ร่างบินกับร่างธรรมดานะ ร่างเดินนะ
All right, let's find out where we're going.
Look inside.
ไอเด็กเนี่ยถ้าจะดีใจมากเลยที่เป็นได้ไปดิสนีย์แลนด์เนี่ยเชื่อเถอะครับ ถ้าเป็นผมอะผมกรี๊ดหนักลั่นบ้านเลยแหละ
Mom, Dad, guess what? My teddy bear's alive!
Really?
Oh,
Isn't that exciting?
No, Mom, he's really alive. Look! Merry Christmas, everybody!
ถ้าเด็กคนไหนยังไม่เคยดูเรื่องนี้นะ ผมแนะนำว่าเอาพ่อแม่มาดูด้วยนะ เพราะไอ้เรื่องแค่นี้นะ เหมือนจะน่ารักนะทุกคน แต่มันจังไรกว่าที่ทุกคนคิด
Want to go down this hill with me? All right, let's go. Man, it's so white up here. It's like a sheet of paper, man. <laughs> So somebody dog.
โอ้ เจ็บหน้าดู อันนี้ ผมเห็นคลิปนี้หลายรอบมากนะ ใครช่วยบอกหน่อยว่าหมานั้นมันรอดหรือมันตายนะ หรือเขาฝังศพมันไปแล้วก็ไม่รู้นะ ก็ผมขอให้หมานั้นรอดแล้วกันนะ เพราะผมว่า มันไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วมั้ง
That's my dog. But
อืม โอ้ ห้อง ห้องอะไรวะนะ ห้องอัดเกม โอ้ เจ๋งว่ะ เท่ว่ะอันนี้ <laughs> ไอสัตว์เอ้ย นั่นแหละครับ คุณมีห้องอัดเกมไว้แหกปาก
Du ketchup, du croissant, ketchup.
Tu fais quoi là?
Bah là, je m'appelle
C'est quoi ça là?
Bonjour, ketchup.
Mais t'es dégueulasse, frère, on met pas du ketchup sur un croissant.
ผมเข้าใจความรู้สึกว่ะ
Tu me dégoûtes. C'est quoi ça? On met pas du ketchup dans du croissant, t'es sérieux?
ไม่ คือนี่ถ้าใช่ประเทศอิตาลีไหมตะเกียธงชาติอ่ะมันใช่ธงชาติอิตาลีไหมทุกคน คนอิตาลีเนี่ยคือพิซซ่าใช่ไหมเขาก็ไม่ชอบให้มีสับปะรดบนหน้าพิซซ่าอยู่แล้วนะ หรือแม้กระทั่งกินครัวซองนะ ก็ไม่ชอบให้บีบซอสมะเขือเทศนะ และไอ้ชายเนี่ยน่าจะเป็นคนอินเดียนะ ซึ่งแม่งทำสิ่งที่ผิดที่สุดในประเทศเขานะทำให้ผู้หญิงสองคนเนี้ยต้องมาหยุดเขาเลยนะ
Tu me dégoûtes. C'est quoi ça? On met pas du ketchup dans du croissant, t'es sérieux?
ซึ่งเป็นเสียงที่หมดหวังเหลือเกิน
你要买苹果手机，我给你买苹果手机。你为什么这样对我？为什么？为什么？为什么？
ถ้ามึงจะทำตัวหน้าอายขนาดนั้นนะเพื่อนไอ้เหี้ยเป็นกูกูก็ไม่คบมึงอะ มึงโตนะเลย คุณดูแม่ลูกข้างหลังโอ้ไอ้หนูอย่าไปโตเป็นเหมือนไอ้ผู้ชายคนนั้นลูกได้เลยครับแม่
Day one of streaming Tears of the Kingdom, God Gamer moment incoming.
I guess you kinda have to do this and then like put it down and then hold R and then rotate it and then move it. Move it down, down, attach it. Ah!
ก็แง่แล้วเพื่อนก็เกมสมัยนี้มันมีแรงฟิสิกส์เข้ามาเกี่ยวนะเอาเรื่องอะไรไปติดกับฝั่งนู้นวะกูยังเห็นไม้ไม่ถึงอยู่เลย
Stop chasing me.
อะไรวะเนี่ยไม่ครับ อ๋อไอ้นี่เป็นฆาตกรผมนึกว่า มันบอกให้หยุดนะให้เลิกหยุดตามกูได้แล้วเพื่อนผมก็นึกว่าที่เราดูอยู่มันพูดหมายถึงไอ้นั่นนะเฮียแม่งกรีดตะแรงเลย
You shouldn't be down here.
เฮ้ย
I'll be fine. Don't worry about it.
นั่นเป็นคนมาอยู่ที่นี่นะ เพื่อน
You guys are saying like, oh, you're gonna die. Oh, you need better equipment.
มีแต่คนเตือนไอ้นี่นะ
I'll be fine. Watch.
ไอ้นี่มันที่ที่วอร์เดน อยู่ปะวะ
It's easy. Don't worry. Minecraft's a little baby game. It's not that difficult.
โอ้ไมครับมันเป็นเกมของเด็กน้อยนะมัน บอก
Minecraft is for little small baby children.
นั่นแค่ Enderman เองนะเพื่อนมึงไม่เจอ Warden แล้วมึงกรีดบ้านระเบิดเลยเหรอวะ
Oh no, not again, boys. No!
เฮ้ย โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าอะไร แล้วถ้าเกิดใครเข้าใจมีมตะกี้นี้นะครับนั่นคือ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นบนหน้าจอนะมันเป็นเกมที่ บางคนอาจจะเคยผ่านนะแต่เด็กสมัยนี้ไม่น่าเคยผ่านหรอก คิดถึงจริงๆเลยเอาละครับท่านผู้ชมผมขออันนี้นะหยุดที่หน้าชายคนนี้นะผมชอบห้องของเขามากนะและเสียงกรีดร้องของเขานะโอเคครับท่านผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมพอดีว่าเกม God of War ก็มันเล่นไม่ได้ทุกคนแต่มาแน่ๆไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะเล่นให้ดูอย่าง ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนเดี๋ยวขอไปปรับแก้อะไรนิดนิดนึงนะไม่รู้ว่าอะไรมีปัญหานะครับคลิปหน้าเจอกันครับผม แหกปากและตัดจบเลยไอ้น้อง เยี่ยม